สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมโครงการขนาดใหญ่นะคะ ตั้งอยู่อำเภอบ้านฉางค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ในสนามกอล์ฟอีสเทิร์นสตาร์ค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการใหม่ชื่อว่าโครงการ VELANA GOLF HOUSE ค่ะ ดูความใหญ่อลังการของบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านในค่ะ ว่าหลังนี้จะมีความหรูหราแค่ไหน เชิญเลยค่ะ หลังนี้นะคะใช้ระบบประตูไฟฟ้าเลื่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมบริเวณรอบบ้านนะคะ ว่าความพิเศษของบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นแบบไหนเชิญค่ะ ตามมาเลย พื้นที่สีเขียวนะคะ เดินได้รอบบ้านแบบนี้เลยค่ะ ร่มรื่นมาก ตรงนี้นะคะ ลมเย็นสบายค่ะสำหรับมุมจิบกาแฟในยามเช้าหรือระหว่างวันก็คือไม่ได้แดดร้อนเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ด้านหลังค่ะยังเป็นโล่งแบบนี้ค่ะ ลมทะเลจะมาจากทางด้านนู้นนะคะทุกคน ลมปะทะหน้าแสงแดดแบบนี้เลยค่ะ ลมเย็นสบาย หลังนี้นะคะ ความพิเศษคือที่ทิ้งขยะค่ะ ปกติจะอยู่ด้านหน้าของบ้านนะคะ แต่หลังนี้ให้เขาทำให้นะคะ คือย้ายมาอยู่ทางด้านหลังก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องรถขยะที่จะมาเก็บอยู่ทางข้างหน้าให้เกิดเสียงดังหรือว่ามีกลิ่นค่ะ ทุกคนอยากเห็นด้านในกันแล้วใช่ไหมคะว่าด้านในจะเป็นแบบไหน ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ หลังนี้เจ้าของตกแต่งเองทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าไปแล้วอะค่ะ บรรยากาศจะเหมือนว่าเราได้ชมบ้านตัวอย่างเลยค่ะ พามาชมอาณาจักรของบ้านหลังนี้กันค่ะ นี่นะคะ เจ้าของรีโนเวทแบบหรูมากเลยค่ะ สังเกตว่าทุกอย่างนะคะ จะถูกจัดวางแล้วก็ตกแต่งอย่างลงตัวค่ะ โซฟาใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นั่งสบายมากค่ะ ทุกคน ใครที่อยากได้นะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ นี่นะคะเป็นบริเวณมุมทานข้าวนะคะ โต๊ะใหญ่ๆ พร้อมด้วยโคมไฟแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนั่งได้ 6 ที่นะคะ ขอทดลองนั่งก่อนค่ะ นี่เลย แล้วก็โต๊ะแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างเจ้าของตกแต่งเองหมดเลยนะคะดูสิ แอบกระซิบนิดนึงค่ะว่าโต๊ะนี้มูลค่าเกือบเหยียบแสนเลยค่ะ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด 2 อันนะคะ จะอยู่ด้านล่าง 1 อัน ด้านบน 1 อันค่ะ แค่ได้ไปแค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องด้านล่างค่ะ ของบ้านนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ก็จะมีบริเวณมุมทำงานแบบนี้ แล้วก็จะมีโซฟาเบดนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู อันนี้ก็แถมนะคะทุกคน นี่นอนได้เลยค่ะ ไว้แบบเวลานั่งแบบชิลๆ หรือว่ามีเพื่อนมาหาค่ะ มุมนี้ยังสามารถออกไปด้านข้างของบริเวณบ้านได้อีกค่ะ บรรยากาศดีมาก สังคมที่นี่นะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ใครนะคะที่จะต้องการ ห้องนอนด้านล่างนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นห้องนอนด้านล่างไว้สำหรับรองรับผู้สูงอายุได้เลยค่ะ เราจะพามาห้องต่อไป ห้องเก็บของค่ะ บ้านหลังนี้เจ้าของดูแลดีค่ะ ใหม่มากทุกอนูของบ้านค่ะ อันนี้ห้องน้ำด้านล่างค่ะ ห้องครัวนะคะ ก็จะ built-in อันนี้เป็นเตาไฟฟ้านะคะ เทสระบบให้ชมกันค่ะ ก็จะมีตู้อบแบบนี้เลยค่ะ นี้ แอบให้ดูค่ะ เป็นที่ใส่ พวกขวดซอสอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ข้างในค่ะ ดูสิ เจ้าของจัดเรียบร้อยมากเลยค่ะ ทุกอย่าง อันนี้ ด้านล่างค่ะ ประตูทุกบานที่ built-in นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นระบบ soft close ค่ะ ทั้งหมดทั้งหลังเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เย็นไซส์ขนาดใหญ่ ใส่แบบจุกๆจัมโบ้เลยค่ะ แถมให้ค่ะ แถมให้ ขอพาไปดูข้างหลังอีกนิดนึงค่ะ เป็นบริเวณซักล้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเครื่องซักผ้าค่ะ 2 เครื่อง เป็นระบบซักปกติ แล้วก็เป็นระบบอบแห้งอัตโนมัติค่ะ แถมให้เหมือนกันค่ะ กันเลย เดี๋ยวเราพาไปชมด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะ ประกอบด้วย 3 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำอยู่ทางด้านบนค่ะแอบบอกนิดนึงค่ะ พื้นที่บ้านหลังนี้นะคะ ไซส์ 60 ตารางวา 200 ตารางเมตรค่ะ ใหญ่ทีเดียว ดูแชงเดเลียค่ะ หรูมากค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวกวางจะพามาชมด้านบนนะคะ ห้องนอนแรกเดี๋ยวจะพาชมห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวเลยค่ะ ก็ยังไงเข้ามาชมได้เลย ห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็น built-in ทั้งห้องเลยค่ะ แล้วก็เจ้าของได้จัดสรรอย่างละเอียดและลงตัวค่ะ เพื่อให้ห้องนี้น่าอยู่ มากๆค่ะ ลองชมได้เลยค่ะ แล้วก็ความพิเศษของห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีระเบียงด้านข้างค่ะ ก็ลูกค้าสามารถเปิดไฟแล้วจะเห็นวิวภายในหมู่บ้านเลยค่ะ ลองชมได้นะคะ ก็จะเป็นแบบสงบนะคะ ไม่วุ่นวายน่าอยู่มากๆ สังคมที่นี่ถือว่า ดีมากๆก็แล้วก็ความพิเศษของห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมี built-in ค่ะตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นระบบไฟอัตโนมัตินะคะ เปิดมาก็จะ มีไฟให้เลยค่ะลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี้ ก็ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวเดี๋ยวจะพาเข้าชมห้องน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีชั้นวางค่ะ ลูกค้าก็สามารถนำหนังสือหรือ อะไรมาวางไว้เพื่อสำหรับนั่งเล่นได้เลยค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวกวางจะพาไปชมอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ค่ะเดี๋ยวกวางจะพามาชมห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนเล็กอันนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัว ก็ ห้องนี้ก็จะ วาง built-in ไว้แบบเรียบง่ายค่ะ ไม่ได้ ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าอาจจะเห็นแล้วแบบเอ๊ะทำไมถึงแปลกไป อันนี้จะเป็นวอลเปเปอร์จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ความแตกต่างของวอลเปเปอร์นี้จะไม่ได้ดูแปลกค่ะ จะมีความลงตัวของเขาค่ะ ซึ่งตัวนี้เจ้าของได้จัดสรรมาอย่างดี อีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็กหนึ่งห้องค่ะ ห้องนอนเล็กอันนี้ก็จะมี built-in ค่ะ หัวเตียงเลยค่ะ ก็ลูกค้าสามารถ จะเอาของเล็กๆมาวางแบบให้ดูน่ารักน่ารักได้เลยค่ะ แล้วก็ แอบแจ้งนี้ห้องนี้ยังไม่ได้มีแบบเข้าอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้มีคนพักเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของยังไม่มีลูกน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวอีกหนึ่งห้องนะคะปางจะพามาชมห้องนอนห้องน้ำด้านบนค่ะ ห้องน้ำด้านบนก็จะเหมือนห้องน้ำในห้องนอนเมื่อสักครู่เลยค่ะ ก็จะ มีชั้นวางจัดอย่างเป็นระเบียบ ก็เดี๋ยวกวางจะพามาชมห้องโถงด้านบนนะคะ ก็ขออนุญาตนั่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีติดแอร์ให้ แล้วก็มี ชั้นวางค่ะ พระพุทธรูปด้วยค่ะ ขายบ้านด้วยได้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงคะ ก็วันนี้ค่ะ กวางได้พามาชม บ้านที่หมู่บ้านเวเลน่าแล้ว ชอบกันไหมคะ ก็ถ้ามีความคิดเห็นยังไง กวางคิดว่าถ้าบ้านหลังนี้ถ้ามี คะแนนเต็ม10กวางนี่ให้100เลยค่ะถึงจะให้1,000เลยก็ได้ เพราะว่าที่นี่จะดีมาก หรือถ้าลูกค้ายังไม่เชื่อกวางนะคะ นัดกวางเข้ามาชมบ้านเลยนะคะว่าหลังนี้เขาไม่ได้พูดเกินจริงแต่อย่างใดเลยค่ะ ก็ยังไงถ้าลูกค้าสนใจติดต่อหรือทักกวางมาได้เลยค่ะในวันนี้ขอบคุณที่รับชมบ้านหลังนี้จนจบคลิปนะคะขอบคุณค่ะ